สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติโชคชินหงษ์ชื่อเล่นชื่อปังปอนนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อวาสุกันไกรกาศครับผม
วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการใช้งานโปรเจกต์นะครับ คือแบบเพิ่งทำเสร็จเมื่อวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับไป่ะ สำหรับอุปกรณ์นะครับ นี่ครับหลักๆเลยโครงงานของเรานะครับ สอง สายชาร์จแบตเตอรี่แบบนอกเครื่องนะครับ สาม สำคัญเหมือนกันครับโซลาร์เซลล์ครับผม อ้าวโอเคนะครับสำหรับวิธีการใช้งาน เปิดขึ้นเลย อ่าอันดับหนึ่งเลยครับ แบตเตอรี่เรามีหนึ่งก้อนในนี้นะครับ เสียบแบตเตอรี่กับตัวเครื่อง หรือไม่ก็เอาสายมาเสียบกับแบตเตอรี่นะครับ ตามสีเลยนะครับ สีแดงก็สีแดง สีดำก็คือสีดำนะครับ อย่าทะลึ่งไปเสียบสลับที่กันนะครับ อ้าว เสียบอย่างนี้ปุ๊บ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ มาฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับ อ่ะ ปิดลงก่อน ตัวนี้ เปิดปุ๊บ กดสวิตช์ เพื่อส่งไฟจากแบตเตอรี่ไปหา charger นะครับ อ้าว เปิดกล่อง อืมอ่ะ เปิดตรงนั้นด้วยอ่ะ เปิดกล่อง นี่นะครับ ไฟมาแล้วนะ ก็นะจะแสดง เอ๊ะ แสดงผลแล้วด้วย อ้าว แล้วก็นี่ด้วยฮะ เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ปิดลง นี่ครับ ประมาณ สิบสองจุดแปด โวลต์นะครับ สำหรับแบตเตอรี่นะครับ โอ้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ iPhone กันเลยนะครับ ไฟติดอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี้สามารถนำมาใช้ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ iPhone ได้นะครับ เสียบไปเลยครับ นั่นแหละ อ้าว นี่นะครับ ติดนะครับผม นี่ครับ ดูการชาร์จเลยนะครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้แบตเตอรี่ประมาณ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์นะครับผม ถ้าหากว่าเกิดแบตเตอรี่หมด หรือแบตเตอรี่เริ่มลดน้อยลง เราจะมีวิธีการชาร์จแบตเตอรี่ในตัวกล่องยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับผม